สวัสดีค่ะ แคคตัสเก้าแปดจามค่ะ วันนี้ก็มาผสมเกสรค่ะ ผสมดอกกันเนาะ อันนี้เป็น Pink Diamond นะคะ ดอกบานวันที่สองแล้วค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีมีดนะคะ เอาไว้ตัดกลีบดอก จะเป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็ forceps ค่ะ แล้วก็เกสรตัวผู้ตัวเมียที่อยู่ในต้นนะคะ แต่การผสมดอกยิมโนให้ได้ฝักเราจะต้องผสมข้ามต้นนะคะ แล้วก็ Pink Diamond ต้นนี้เขาให้ฝักด่างสังเกตจากก้านดอกนะคะ จะออกเป็นด่างนะไม่เขียว ถ้าเราเอาด่างเข้ากระด่าง โอกาสที่ลูกออกมาจะได้เผือกเยอะนะคะ ลูกจะได้ขาวโล้นเยอะ เพราะฉะนั้นแคคตัสเก้าแปดก็จะใช้วิธีการเอาเขียวเข้าค่ะ โอกาสที่เราจะได้ด่างเขียวด่างผสมก็จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอกาสลุ้นก็เยอะนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ใช้มีดตัดกลีบดอกนะคะ แต่ดอกนี้จะค่อนข้างตัดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะติดกับอีกฝักหนึ่งเนาะที่กำลังติดฝักอยู่ ต้องเบามือนิดนึงนะคะ ระวังไปกระทบกับฝักข้างๆ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายได้นะคะ แล้วก็ตัดอย่างเบามือนะคะ ระวังจะไปโดนเกสรตัวเมียขาดนะ ช้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ตรงนี้ค่ะ ได้แล้ว อับละอองสีเหลืองในนี้จะเป็นเกสรตัวผู้นะคะ ถ้าจะดูอย่างฝั่งนี้ก็จะเห็นนะคะ ที่อยู่ในในดอกเนี้ยค่ะ จะเป็นเกสรตัวผู้นะคะ เราจะต้องเอาอับละอองของเกสรตัวผู้จากอีกต้นหนึ่งมาใส่ที่เกสรตัวเมียตรงนี้นะคะ ตรงปลายฟอร์เซป พี่ๆเพื่อนๆค่อยๆมองกันนะคะ การผสมดอกยิมโนไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ แต่ต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะคะ ตอนนี้กลีบเกสรตัวเมียยังหุบอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ปลายฟอร์เซปจับเขาอ้านิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเกสรตัวเมียค่ะ จับอ้าเพื่อเปิดทางนิดเดียวนะคะ เบาๆมืออย่ารุนแรงนะคะ เห็นไหมคะ จำพยายาม เอ๊ะ เดี๋ยวจะดูนะว่าซูมได้ไหมนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เกสรตัวเมียนะคะ นี่เป็นเกสรตัวเมียนะ เป็นผู้ตั้งท้องนะคะ เราก็จะใช้อับละอองจากอีกต้นหนึ่ง อันนี้จำจะใช้เป็น แอล บี Hybrid นะคะ ที่เราเก็บ ที่เราเก็บเกสรไว้นะ นี่ค่ะ ก็จะใช้อับละอองเกสรตัวผู้จาก แอล บี Hybrid นะคะ หยิบออกมา แล้วก็ใส่ไปที่เกสรตัวเมียค่ะ เบาๆมือนะคะ ใช้นิ้วประคองไว้บิด แล้วก็หนีบไว้นิดนึงค่ะ เบามือนะคะ แค่นี้เองเห็นไหมคะ ก็ติดแล้ว ทีนี้ก็รอไป สองถึงสามวันนะคะ ถ้าน้องท้องก็สอง สองถึงสามวันก็จะรู้ผลค่ะ แต่ถ้าไม่ท้องไม่ตั้งฝัก เดี๋ยวฝักก็จะหลุดค่ะ ก้านขั้วดอกก็จะหลุดไป เห็นไหมคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ การผสมดอกให้ได้ยิม การผสมดอกยิมโนนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการผสมก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะเก็บว่าเก็บเกสรตัวผู้ เอาไว้ใช้ครั้งต่อไปนะคะ เอาไว้ผสมกับต้นอื่นนะ เราก็จะเตรียมกระปุกนะคะ ขั้นตอนต่อไป เตรียมกระปุกมา อันนี้จำจะใส่ในกระปุกเดิมของเขานะคะ กระปุกนี้สามารถอยู่ได้หลายเดือนเลยนะคะ แต่ของที่บ้านจามอะอย่างต่ำก็เป็นปีอะค่ะ แต่ก็คือเราจะเก็บเฉพาะช่วงที่เป็นหน้าดอกนะคะ พอเราใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วอะค่ะ พอปีหน้ามาก็เก็บใหม่ค่ะ นี่ค่ะ คว่ำอย่างนี้ปุ๊บ เอามีดกรีดเลยนะคะ ฉีกออกมา เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นบางต้นจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตอนนี้จะเป็นสีขาวก็คือกลีบเขาฟุ้ง ฟุ้งไปเยอะแล้วอะค่ะ แล้วเราก็เอากระปุกมานะคะ ช้อนไปที่ด้านล่าง ระวังอย่าให้ก้านลงไปนะคะ ก็ใช้ฟอร์เซปค่ะ ปัดเห็นไหมคะ เห็นฟุ้งไหม เนี่ยค่ะ เราจะเอาแต่ แต่อับละอองที่เป็นฟุ้งๆนะคะ เขี่ยอย่างเบามือนะคะ ไม่ให้ก้านหลุดเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว อีกชิ้นหนึ่ง ถ้าเป็นดอกที่เพิ่งบานวันแรก อับละอองจะเป็นสีเหลืองเลยนะคะ อันนี้เป็นบานวันที่สองแล้วค่ะ แล้วก็ฟุ้งเต็มที่แล้วด้วยเห็นไหมคะ แค่สะกิดนิดนึงก็ ก็ร่วงแล้วค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ วิธีการนี้เป็นการผสมดอกและการเก็บอับละอองเอาไว้ใช้ผสมในต้นต่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ ปิดฝาขั้นตอนต่อไป ก็เก็บในถุงซิปแล้วเราก็เอาไปใส่ในกล่อง วางไว้ข้างนอกนะคะ ของที่สวนแคคตัสเก้าแปด อ่าจะไม่แช่ตู้เย็นนะคะ จะใส่กล่องเก็บไว้ไม่ให้โดนแดดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการผสมดอกยิมโน ชื่อ พิงค์ไดมอนด์ อ๋อ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เราผสมอะไรไปไว้ ถ้าเราอยากรู้พ่อแม่ของฝักเนี้ย ในอนาคตที่เขาจะตั้งท้อง อย่าลืมติดแท็กกันด้วยนะคะ อะไรเป็นแม่ อะไรเป็นพ่อ เพื่อถ้าเขาตั้งท้องแบบนี้ ตั้งท้องแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเราไปเพาะเมล็ดเราจะได้รู้เนาะ พ่อเป็นใคร แม่เป็นใคร โอกาสที่จะเป็นไกด์ไลน์ครั้งต่อไปให้เราผสม เพื่อที่จะมีฝักมีเมล็ดก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามแคคตัสเก้าแปด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ